ขออนุญาตครับท่านผู้ใหญ่ไก่นะครับเชิญที่ฝ่ายเหรียญวันด้วยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ไก่ครับ
สวนนะลูกสวนใส่สวนใส่ เอาเข้าไป เข้าไป
หมดยกที่หนึ่งครับ หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จคู่ต่อไป เพชรลินลี่ศูนย์กีฬาหนองยาป้องกับมงคลเอกสอนนพรัตน์เย็น อยู่ในสภาพพร้อมชกไว้เลยนะครับสำหรับมวยคู่ต่อไปครับ หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีการ คู่มวยคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์รุ่นพิกัดน้ำหนักสามสิบห้ากิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นฉัตรเอกกับเพชรธรรมชาตินี่เดี๋ยวรอเช็คท่านผู้ใหญ่ไก่นิดนึง เราจะเข้าสู่พิธีการบนเวทีในคู่นี้หรือคู่ชิงแชมป์ นี่เพื่อเป็นสิริมงคลรายการวันนี้ครับบรรดาแฟนมวยที่กำลังแรงใจวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคู่นำคู่ครับคู่รองยังไม่ถึงนี่โอ้โห ได้ดูดีแน่ครับโดยเฉพาะที่เห็นบนเวทีขนาดนี้นี่ถือว่าเป็นลูกหลานนักชกมุมแดงนี่จากนาจารส่วนน้ำเงินนี่จากทางด้านดอนฉียางตลาดกาฬสินธุ์ครับผ่านมาได้ยกหนึ่งครับ
คุณแจ็คคุณแจ็คเขาวงไหนแบ่งไหนคุณแจ็ค โหแล้วลูกสูงใกล้ๆสวยลูกว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
พี่เลี้ยงออกครับยกที่สองของมวยคู่นี้ มุมแดงนี่เจริญพรศิษย์เจทูน้ำเงินยอดขุนพลศิษย์พิชิตศึกยกที่สองครับ
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆ จับเลยจับเลยจับเลย
จับเลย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 
เอายาเอายาเอายามายามายาดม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 
จับเลยนะจับเดียวเอาสูงเข้าไปหัว
จับไปไปแล้ว
ไปเตะไปเตะใกล้ใกล้ใกล้จับเลยจับเลย
เดินหลังไปจิ้มไปจิ้ม
ยังจับข้อตีได้นะต่อเขาแล้วนะกันเลยว่าเออวุ้นเดียวเขานะ
ล็อกคอแทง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  แทงแทงแทงตีตีตี จับเลยลูกจับเลยจับเลยจับเลย
พี่เลี้ยงออกครับยกสุดท้ายยกที่สามแล้วครับ ยกสุดท้ายครับ โดยเฉพาะคู่ต่อไป
ไปไปไม่สิ